สวัสดีครับพี่น้องครับ ค่ำคืนนี้ครับมาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มื้อนี้เดินทางมาไกลแหน่ค่ำคืนนี้ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีหนึ่งครับพี่น้องครับ ตีหนึ่งกว่าๆครับเทื่อบ่าวตึ๋งจะเดินทางมาฮอดครับ บ่าวตึ๋งเดินทางมาแต่ปทุมราชเด้อครับเด้อมาอำเภอ หัวตะพานครับพี่น้องครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ ระยะทางประมาณ ห้าสิบหกสิบโลนี่แหละครับ เพื่อจะมาทำคลอดให้พี่น้องเกษตรกรครับ เขตนี้อยู่ไกลแน่ครับ ถึงกระดึกน้ำครับ เที่ยงคืนกว่าแล้วครับพี่น้องครับ ตีหนึ่งกว่าแล้วครับ เป็นยามหลับยามนอนเนาะครับเนาะ แต่ก็ต้องมาครับ เพราะว่างัวเพิ่นเจ็บท้องครับ เพิ่นสังเกตงัวเจ็บท้องครับพี่น้องครับ เจ็บท้องแล้วก็พกเหี่ยวแตกครับ เพิ่นก็บ่รีรอเลยครับ เพิ่นก็เบิ่ง คลิปบ่าวตึ๋งนี่แหละครับ เพิ่นเป็น เอฟ ซี คือกันครับ เบิ่งคลิปทำคลอดครับ ก็เลยตัดสินใจโทรเอิ้นบ่าวตึ๋งมาเลยครับ เพิ่นใจบ่ดีครับ เพราะว่างัวเพิ่นก็แม่ใหญ่แม่งามครับพี่น้องครับ บ่ชะล่าใจครับ เห็นพวกเหี่ยวแตกครับ โทรเอิ้นบ่าวตึ๋งมาเลยครับ บ่าวตึ๋งก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณชั่วโมงเศษๆครับ มาถึงงัวก็ยังบ่ยอมออกครับ บ่ยอมออกบ่ยอมเบ่งครับ เสียเพิ่นมาเข้าซองครับบัดนี้ครับ เอาเพิ่นมาเข้าซองก่อนครับ แล้วก็ให้ เพิ่นหุบฟางมาไว้ครับ เพื่อจะนำลูกมาวางหม้องฟางนี่ครับ ตีหนึ่งกว่าแล้วครับพี่น้องครับ เป็นยามหลับยามนอนครับ บ่าวตึ๋งก็บ่ทันได้นอนหรอกครับ คืนนี้แล่นสองงานครับ ทำคลอดทั้งสองงานครับ งานแรกอยู่กับบ้านเจ้าของครับ ทำคลอดประมาณสี่ทุ่มได้ครับ งานแรกครับ มานอนได้งีบหนึ่งครับพี่น้องครับ ก็ได้รับโทรศัพท์ จากทางบ้านเก่าบ่อครับ เก่าบ่ออยู่วัดเก่าบ่อนี่นะครับ อำเภอหัวตะพานครับ เดี๋ยวสินำงัวเข้าซองก่อนครับ เพื่อจะตรวจเบิ่งครับว่าอาการเพิ่นเป็นจั่งใดครับ เป็นหยังคือบ่ยอมออกครับ พยายามเอาเข้าซองก่อนครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็อาจสิยาวแหน่ครับ ประมาณยี่สิบนาทีพู้นล่ะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งเร็วๆก็รีเบิ่งได้เด้อครับเด้อ รีเบิ่งได้ครับ ใครอยากเบิ่งตามขั้นตอนไปกับบ่าวตึงก็ ค่อยๆเบิ่งไปครับพี่น้องครับ ลุ้นไปนำกันครับ มาทำคลอดอยู่ หลังวัดครับ เก่าบ่อบ่อเก่านี่แหละครับ อำเภอหัวตะพานครับ ส่วนมากก็บ่ค่อยได้รับงานไกลปานนี้แล้วครับ แต่พี่น้อง เอฟ ซี เรียกร้องครับ ก็เลยปฏิเสธบ่ได้ครับ ปฏิเสธบ่ได้ครับ ก็จำเป็นต้องมาให้เพิ่นครับ บ่าวตึงก็อยากแนะนำหาหมอแถวใกล้ล่ะครับ เพื่อ สิได้ซอยทันครับ เกิดหยังขึ้นครับ บ่าวตึงก็อยู่ไกลเพื่อสิเดินทางไปฮอดครับ ย้านบ่ทันเวลาครับ ก็ติดต่อหมอใกล้ๆไว้นำครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นเหตุสุดวิสัยครับ เพิ่นก็ รอแต่บ่าวตึงครับ เห็นคลิปบ่าวตึงก็อยากรอบ่าวตึงไปทำให้ครับ ก็เลยต้องไปให้เพิ่นครับพี่น้องครับ เข้าซองเรียบร้อยครับ บรรยากาศหนาวแล้วครับ ทางจังหวัดอำนาจเจริญครับ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ใส่เสื้อแขนยาวหนาๆอาบน้ำตะเวนครับ ไผบ่หนาวก็บ่เป็นหยังครับ อาบแต่หัวค่ำก็ได้ครับ หรืออาบดึกก็ได้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึงตรวจเบิ่งก่อนครับ เสียก็ยังยานอยู่ครับ ปกติสิเอาหัวซุบเข้าไปในซองครับ อันนี้เพิ่นบ่ยอมเข้าครับ ก็เลยตามใจเพิ่นก่อนครับพี่น้องครับ เบิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับ ว่าท่าทีเพิ่นสิเป็นจั่งใดครับ ช่วงนี้งานเคสทำคลอดก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ ได้ลงแหน่บ่ได้ลงแหน่ครับ บางเจ้าเพิ่นก็บ่อยากออกชื่อออกนามครับ อายกล้องครับพี่น้องครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายก็มีครับ มัดท้ายไว้ก่อนครับพี่น้องครับ ก็บ่อยากเอาเข้าไปเลิกปานใดครับ ซองครับ ย้านเพิ่นล้มใส่ซองก็เอาออกยากครับ แต่ตัวนี้บ่ได้ครับ เพิ่น เพิ่นอยากดีดอยากยันครับ เดี๋ยวครับ เอ้า สิตายก่อนงัวบ่าวตึงก็ได้ครับ เหยียบกับดักเจ้าของเกือบล้มครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ครับ ในสุดที่สุดก็นำเพิ่นเอาเข้าในซองจนได้ครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่บ่นิ่งครับ โจกเข้าไปเพิ่นก็อยากดิ้นอยากถีบครับ ก็เลยตัดสินใจเอาเข้ามาสุดเลยครับ สุดซองครับ ล็อกคอไว้ครับบัดนี้ครับ นี่ เอามาลุ้นกันครับบัดนี้ครับ ใส่ไม้ขัดอีกที่หนึ่งครับ เชือกบ่อยู่ครับ เตะก็เตะไม้นี่แหละครับ ถ้าเพิ่นบ่เจ็บครับ เจ้าของงัวซ้อมงัวได้ครับ ผิดสังเกตครับ เห็นสายขาวๆครับ ว่าเป็นเส้นอิหยังครับ เพิ่นก็ส่งวิดีโอให้บ่าวตึงเบิ่งครับ บ่าวตึงว่าแม่นอั่นน้ำย้วยเพิ่นสิออกครับ เพิ่นว่าเป็นสายสายเป็นเส้นบ่ขาดเด้ครับ เพิ่นว่าครับ คราวหนึ่งก็ว่าพกเหี่ยวแตกครับ น้ำคร่ำแตกครับ บ่าวตึงก็เลยได้เดินทางไปให้เพิ่นครับ ที่แรกให้เพิ่นซ้อมก่อนครับว่าแม่นอีหลีบ่เจ็บท้องอีหลีบ่ครับ บ่าวตึงก็สังเกตอาการอยู่ครับ แล้วก็ให้เพิ่นสังเกตทางนั้นครับ ผู้อยู่กับงัวครับ เพื่อไปสิบ่ได้เสียเที่ยวครับ ไปมดลูกบ่เปิดก็เสียเวลาครับ เสียเที่ยวไปครับ มันไกลครับพี่น้องครับ ก็ให้เพิ่นเช็กงัวซะก่อนครับ น้ำคร่ำแตกแล้วครับ ก็เลยแน่ใจก็เลยได้ไปให้เพิ่นครับวันนี้ครับ ตรวจเบิ่งครับ ตัวนี้ออกถูกท่าครับ ขาหัวมาถูกท่าครับ แต่บ่ยอมเบ่งครับแม่ครับ เป็นแม่เก่าครับ แม่เคยผ่านการมีลูกมาแล้วครับ แต่ก็บ่ยอมเบ่งครับพี่น้องครับ คอกนี้รู้สึกว่าปีกายบ่าวตึงก็มาแล้วรอบหนึ่งครับ เป็นลักษณะเดียวกันครับ ปีนี้เพิ่นก็เลยเอิ้นบ่าวตึงอีกครับ จองโตบ่าวตึงอีกครับ แม่นี่เป็นแม่ที่สองแล้วครับ มาทำคลอดปีกายได้โตแม่ครับ ได้เพศเมียครับ ปีนี้ก็ย้านก็เลยเอิ้นบ่าวตึงอีกครับ มาลุ้นกันครับว่าสิเป็นเพศเมียซ้อนบ่ครับ อยู่ในท้องเพิ่นสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ครับ มาลุ้นกันครับ ผลงาน เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ โอ้ย น้ำคำน้ำเมือกครับ น้ำเมือกหลายแห้งครับ จกเข้าไปงัวน้อยก็สู้ครับ สู้กับบ่าวตึงครับ บ่ยอมให้จับขาครับ ยันครับ ยันขาทกขาครับ แต่บ่ยอมออกมาครับ บ่าว บ่าวตึงก็จำเป็นต้องเอาเชือกไปมัดขาเพิ่นไว้ครับ จักขาใดเป็นขาใดครับ ที่แรกครับ ว่ามันมัดคนละขาอยู่ครับ สรุปแล้วไปมัดขาเดียวกันครับ ก็เลยต้องเอาบ่วงเข้าไปมัดอีกขาหนึ่งครับ ต้องมัดคนละขาครับ มัดถือขาเดียวกันครับ <laughs> เพิ่นทกขานะครับ สลับขาไปมาอยู่ ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้ครับน้ำค่ำแตกประมาณรวมกับบ่าวตึงมากับประมาณชั่วโมงกว่าครับ บ่ทันถึงสองชั่วโมงดอกครับ เพราะว่าน้ำเมือกน้ำค่ำเพิ่นบ่ทันเหนียวครับ ถ้าเป็นวุ้นเป็นเส้นนั่นแสดงว่าอยู่โดนครับ อยู่โดนก็อาจสิบ่ค่อยปลอดภัย บ่ค่อยแข็งแรงไวปานใดครับลูกครับ เอาเตรียมท่าเด้อครับเด้อ เตรียมดึงซอยกันครับวันนี้ครับ โอ้แน่นครับ แน่นอยู่ครับ แน่นอยู่ครับเอาแห้งบ่ถึงครับ ขอกำลังเสริมครับ อ้าว ดึงซอยกันครับพี่น้องครับ ดึงซอยกันครับ เอา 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 มื่นกับมื่นครับ เอา แน่นกับแน่นครับวันนี้ครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ เพิ่นก็บ่ได้หลับได้นอนครับ ซ้อมงัวครับ เสียกรูดขาหนึ่งครับ เดี๋ยวมัดใหม่ครับ เพราะว่ามันลื่นครับ ลื่นครับเฮาสิไปดึงมือเปล่าๆบ่ได้ครับ ต้องหาเชือกมัดครับ จั่งสิมีแรงดึงครับ เชือกมัดแหน่ หรือว่าผ้าแพรมัด หรือว่าเอาเฟียงลูบขา แล้วก็ดึงครับ อ้าว ดึงครับ ดึงครับ เอาแห้งกว่านี้ครับ เอาซอยกันครับ อุ้ย หัวโพแล้วครับ หัวโพแล้วครับ ติดช่วงท้ายครับ เอาดึงครับ ดึงครับ ดึงออกไปเลยครับ ดึงแห้งเลยครับ ดึงล่วงไปเลยครับ ดึง โอ้ยแดงซ้ำปื้อปื้อครับบัดนี้ครับ งัวออกใหม่แนมเบิ่งอาจสิเป็นสีดำนะครับเด้อ บัดยามเพิ่นแห้งแล้วเพิ่นก็สิเป็นสีแดงครับ อ้อยซอยเลยครับรอดบ่ครับพี่น้องครับมาลุ้นกันครับโอ้ยครับรอดครับรอดครับ รอดแน่นอนครับเพราะว่าเพิ่นสู้กับบ่าวตึงอยู่ครับด้านในครับเพศผู้ครับพี่น้องครับโอ้ยครับ หำอ้อยต่อยครับเป็นพ่อพันธุ์ต่อไปครับ ผู้ก็ดีแม่ก็ดีครับเอาไว้ถ้า ขยายพันธุ์ให้หมู่นำครับพี่น้องครับ แบ่งปันพ่อพันธุ์ครับหมานหมานหมานยายว่าครับหมานหมานหมานเฮงเฮงเฮงครับ สินวีแบบแบบครับตำรา โบราณครับ ดู เค เอฟ สามหนึ่งครับ ผลงานได้เพศผู้นะครับเด้อลำโตยาวๆครับ ไข่สองใบครับ เพียงกันครับ น้ำคำหลายแห้งครับงัวตัวนี้ครับถ้าอยู่โดนก็นี่ก็อาจสิ บ่รอดก็ได้ครับพี่น้องครับ น้ำคำหลายแห้งครับ บ่ยอมออกมาครับบ่ยอมเบ่งครับ เริ่มอยากยกหัวแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ดีใจอยู่ดอกครับ ออกได้แม่ก็ปลอดภัยครับ ปลอดภัยทึ่งแม่ทึ่งลูกครับวันนี้ครับหมานหมานหมานคำคูณคำคูณยายว่าสินวีแบบแบบ ออกได้ก็ประมาณตีสองพอดีครับพี่น้องครับ ตีสองสองสามนาทีครับ บ่าวตึงได้นอนงีบหนึ่งครับบ่พอชั่วโมงครับก็เลยได้รับโทรศัพท์อีกครับ สิปล่อยแม่เพิ่นออกมาเด้อครับเด้อบัดนี้ครับ เพื่อมาทำความรู้จักกับลูกชายครับหัวแก้วหัวแหวนของเพิ่นครับ แม่ลำโตยาวสับสูงร้อยสี่สิบบวกครับ นิสัยดีแล้วครับแม่ครับ ให้ลูกดีครับแม่นี่ครับ เอาเลี้ยวลูกก่อนครับ อยู่อำเภอหัวตะพานนะครับเด้อจังหวัดอำนาจเจริญครับ บ่าวตึงทำคลอดครับสรุปแล้วประมาณ แล้วแล้วประมาณตีสอง ตีสองกว่าๆครับตีสองนิดๆครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของแม่เพิ่นครับ สิดูแลลูกครับ พี่น้องก็เบิ่งไว้ครับเกษตรกรครับอย่าชะล่าใจครับ บางที่เป็นแม่เก่าเคยออกเองกะ กะ แม่โตมากะ อาจสิออกเองบ่ได้ครับถ้าผิดปกติผิดสังเกตก็ให้โทรตามหมอครับ ให้เอะใจว่าเพิ่นสิออกผิดท่าหรืออาจสิบ่เบ่งครับหรืออาจสิขาพับข้อพับครับเพิ่นจั่งบ่ออกครับ เคยออกเองได้กะอย่าว่าแต่เพิ่นสิออกเองได้อีกครับพี่น้องครับ พวกเหี่ยวแตกก็เป็นชั่วโมงแล้วก็ยังบ่มีเห็นขาเห็น ขาโผล่อยู่ก็ฟ้าวตามหมอเด้อครับเด้อ เที่ยสิได้ลูกงัวกะเก้าเดือนสิบเดือนครับพี่น้องครับ อย่าชะล่าใจครับตามหมอไว้ก่อนครับพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นบ่รีรอครับเห็นท่าทีครับ พวกเหี่ยวแตกเห็นงัวกำลัง สงสัยสิออกลูกก็โทรเอิ้นบ่าวตึ๋งไว้ก่อนครับโทรมาเว้าอาการสู่ฟังครับ บ่าวตึ๋งก็บ่แน่ใจครับเพราะว่าบ่าวตึ๋งอยู่ไกลครับก็ รอสัญญาณให้ชัดเจนก่อนนี้ครับบ่าวตึ๋งก็จั่งสิเดินทางไปครับให้เพิ่นซ่อมงัวครับ พอดีพวกเหี่ยวแตกแล้วของแท้บ่าวตึ๋งก็จวดเลยครับวันนี้ครับ ใครเนี่ยจะเติมน้ำมันไว้ครับ โชคดีครับเติมน้ำมันไว้ครับ ถ้าน้ำมันหน่อยบ่ฮอดแน่นอนครับเพราะว่าระยะทางไกลเติบครับ อำเภอหัวตะพานก็เลยอำนาจเข้าไปอีกครับเส้นทางเข้าไปทางในครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้บ่าวตึ๋งในเด้อครับเด้อคลิปที่เป็นประโยชน์ก็ได้ครับ เพื่อเกษตรกรเฮาสิได้เบิ่งไว้ครับวิธีทำคลอดครับ พี่น้องดึงแฮงย้านงัวเจ็บขาบ่แม่นครับพี่น้องครับขางัวเป็นขาที่แข็งแรงครับข้อขาเพิ่นครับ ขาหน้าครับ ดึงแฮงก็บ่เป็นหยังครับเพิ่นบ่เจ็บดอกครับเฮาคิดไปเองครับพี่น้องครับ เพิ่นบ่เจ็บครับออกมาก็ลุกแล่นตึงตังคือเก่าครับ เพราะว่างัวถ่วนงัวสมบูรณ์แล้วครับ ขาแข็งแรงกระดูกที่แข็งแรงครับ แต่อย่าไปมัดข้อดึงหันใจบ่ออกเด้ครับถ้าบ่จักจังหวะดึงวิธีดึงครับ ให้มัดขาครับพี่น้องครับมัดขาจกเบิ่งหัวเบิ่งถึกท่าก็จั่งดึงเด้อครับเด้อ ถ้าไผอยู่ไกลก็แอดไลน์ทักไลน์มาหาบ่าวตึ๋งได้ครับก็ เปิดกล้องก็สิบอกไปนำครับทำคลอดไปนำครับ หลายท่านก็วิดีโอมาให้เบิ่งครับกะบ่าวตึงก็บอกไปนำทำคลอดไปนำครับ เริ่มมีทยอยเข้ามาแล้วครับวิดีโอคอลครับพี่น้องครับ ถ้าหมออยู่ไกลอยู่หยังก็ได้ครับก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดเองแล้วครับ เริ่มแข็งแรงนะครับพี่น้องครับแข็งแรงไวอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นโตใหญ่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม